ฝนตกมา2 วันแล้ว ตกทั้งวันทั้งคืน วันนี้ก็ตกอีกเหมือนเดิม เอา เอา มาจากไหน มาจากไหนนี่ เอา เอา มาจากไหน โอ้ย มอมแมม ไม่มีที่นอนใช่ไหม โอ้ ไต่ขึ้นมานอนเลย เอา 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 <laughs> น่ารักจริงๆ น่ารักจริงๆ <laughs> ไต่ขึ้นมานอนเลยอ่ะ โอ้ เด็กน้อยน่ารัก เด็กน้อยมอมแมม มอมแมม มอมแมม น่ารักนะ น่ารักจริงๆ ดูสิ ไม่มีที่เล่น ขึ้นมานอนเล่น ที่นอนก็มีเยอะแยะ ไม่นอน ขึ้นมานอนทำไมบนตัวนี่ เด็กน้อยนี่ เด็กน้อยน่ารัก มอมแมม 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 <laughs> มอมแมมน่ารัก น่ารักอย่างนี้แหละมอมแมมอ่ะ นี่ค่ะ มานอนตรงนี้ต้องได้แกล้งมันได้เสร็จ แกล้งมันเลย กัดหูไหม กัดหูไหม กัดหูมันไหม กัดหูไหม ดูสิ ดูสิ ทำตัวอ่อนปวกเปียกไปหมดเลย ดูสิ ดูสิ <laughs> ให้ขึ้นมานอนบนตัวเลยนะ ทำตัวอ่อนปวกเปียกไปหมด น่ารักอย่างนี้แหละ มอมแมมน้อย นอนนี่ก็พอแล้ว จะไปนอนที่ไหนอีก ไต่ขึ้นมา ไต่ขึ้นมา ไต่ขึ้นมานอน ไม่มีที่อยู่ ไต่ขึ้นมาเล่น